ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีความละเอียดและแม่นยำเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ID 0630780354 พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละ 199 บาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ในเรื่องของการงาน การงานดีค่ะ การงานจะมีความเจริญรุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุน ผลงานจะมีความโดดเด่น แต่ทั้งนี้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมถึงวันที่ 17 พฤษภาคม ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินดีค่ะ ท่านจะมีรายได้เข้ามาเป็นประจำ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากเพศตรงข้าม หรือจากคู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วน และท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือดูแลกันมากขึ้น ได้ช่วยเหลือในเรื่องของกิจการธุรกิจการงานร่วมกัน ส่วนคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีทรัพย์สิน มีหลักมีฐานค่ะ และสำหรับรายละเอียดต่างๆ จะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ ดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคม 2568 มีดังนี้ค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์และเป็นดาวประจำการงาน ดาวพระพุธเป็นดาวประจำเรือนภพตนุและกัมมะ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ในระหว่างนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆ และหากท่านจะลงทุนในธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขอให้ศึกษาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ และในระหว่างนี้บางท่านจะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว หรือไปทำงานยังต่างถิ่น อาจเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศค่ะ นั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม ถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ส่งผลให้ท่านจะคิดถึงเรื่องของอนาคตมากยิ่งขึ้นและมีโอกาสได้ช่วยเหลือดูแลผู้อื่นมากขึ้น ในเรื่องของการงาน หน้าที่การงานดีค่ะ มีความเจริญรุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้การช่วยเหลือสนับสนุน ผลงานจะมีความโดดเด่น ท่านจะมีเกียรติมีชื่อเสียงค่ะ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการศึกษา การเรียนการสอน หรือธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย บ้านที่ดิน อาคารสถานที่ บริษัทห้างร้าน หรือยวดยานพาหนะต่างๆ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือธุรกิจที่ทำการค้าหรือลงทุนในต่างประเทศค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 สถิตถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 สำหรับท่านที่มีบุตรหลานบริวาร ท่านจะมีโอกาสได้ดูแลบุตรหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น ลูกหลานบริวารจะมีความขยันขันแข็ง จะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมกิจการงานของท่านได้เป็นอย่างดี ขอให้ท่านระมัดระวัง การมีปัญหาขัดแย้งกับลูกหลานบริวารบางคนค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 สถิตถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 จะส่งผลดีกับท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครอง คู่ครองคนรักของท่านจะมีความขยันขันแข็ง เอาการเอางาน ท่านจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากคู่ครองของท่านค่ะ แต่ทั้งนี้ขอท่านระมัดระวังความสัมพันธ์ อาจมีความไม่ราบรื่น ขอให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะหรือขัดใจกันนะคะ และขอให้คู่ของท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากอาจมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ จากนั้นดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 สถิตถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่าน มีความขยันขันแข็ง เอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี แก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งขึ้น และท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 และตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะโชคดี จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า คอยให้การช่วยเหลือการสนับสนุนแบบอยู่เบื้องหลัง จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลให้ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์สินหรือผลประโยชน์บางอย่าง หรือมีโอกาสที่จะโดนผู้อื่นเอารัดเอาเปรียบได้ และขอให้ระมัดระวังการเจอมิจฉาชีพด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนภพกดุมภะและสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้การเงินดีค่ะ ท่านจะมีรายได้เข้ามาเป็นประจำ มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากเพศตรงข้าม หรือคู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วน อีกทั้งท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติค่ะ ในเรื่องของความรัก ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและปัตตนิ ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 สถิตถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ในเรื่องของความรัก ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของท่านจะเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมท่านให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ท่านกับคู่ครองจะได้ร่วมสร้างฐานะให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น มีเกณฑ์มีทรัพย์สินบางอย่างร่วมกันค่ะ สำหรับคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีความรู้ มีการศึกษาดี เป็นคนดีมีฐานะ มีหลักมีฐานค่ะ และมีโอกาสเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า เป็นคนมียศมีตำแหน่ง หรืออาจเป็นชาวต่างชาติค่ะ นั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2568 และตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของธุรกิจการงาน มีโอกาสมีธุรกิจบางอย่างร่วมกันค่ะ ส่วนคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีทรัพย์สิน มีหลักมีฐานค่ะพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 จะส่งผลดีในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ปรึกษาหารือกันในเรื่องของธุรกิจการงาน การเงิน และสามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้มากขึ้น ส่วนคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หน้าอ่อนกว่าวัย หรือเป็นลูกน้องผู้ได้บังคับบัญชาค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ